เจ๊ครับ ผมขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ คือผมมาจากบ้านนอกนะครับ ผมเข้ามาหางานทำในเมือง แต่ก็โชคร้ายโดนโจรกรีดกระเป๋าไป ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็มีแค่นี้แหละครับ พอจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สักชามไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านฉันอย่างต่ำก็สี่สิบบาทแล้วเงินแค่นี้มันจะไปพอซื้ออะไร
ไม่เป็นไรหรอกแอม ให้เขากินฟรีเถอะ
กินฟรีอะไรล่ะพี่พี่จะบ้าไปแล้วเหรอแค่นี้ร้านเราก็จะเจ๊งอยู่แล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวแค่ถ้วยเดียวเอง คงไม่เจ๊งหรอกมั้ง ไม่ได้ นี่มันของเหลือเขานะ นายนั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปทำให้ใหม่
นี่พี่ ช่วงนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีค่าเช่าที่ก็ไม่พอจะจ่าย พี่ยังจะให้เขากินฟรีอีกเหรอ
เอานะอย่างน้อยเราก็ยังมีกิน แอมดูเขาสิ จะอดตายอยู่แล้วน่ะ
เขาจะอดตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะพี่
มันไม่เกี่ยวก็จริง แต่การที่เราได้เจอกัน มันต้องมีบุญมีกรรมร่วมกันมา ถือซะว่าเราทำบุญทำทานกับคนลำบากเถอะนะ
ขอบคุณนะครับ นี่ครับเจ๊เงินค่าก๋วยเตี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันให้กินฟรี
ขอบคุณนะครับ
อ้าว อิ่มแล้วเหรอ
ครับ ขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับ
ขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณนะครับเจ๊ เจ๊ครับ บุญคุณครั้งนี้ผมจะต้องกลับมาตอบแทนเจ๊ให้ได้เลยครับ
นี่เธอ มันผ่านมาหลายวันแล้วนะ เมื่อไหร่จะจ่ายเงินให้ฉัน
ฉันขอเวลาถึงสิ้นเดือนได้ไหมคะ ฉันจะรีบหามาจ่ายให้ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี ค้าขายก็ลำบาก แถมแม่ฉันก็ยังมาป่วยหนักอีกด้วย
นั่นมันก็เรื่องของเธอ จะมาเล่าให้ฉันฟังทำไม ฉันให้เวลาเธอไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ อย่าให้ฉันมาทวงอีกนะ
เป็นยังไงบ้างพี่
พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะเซ้งร้านนี้
พี่คิดดีแล้วเหรอ
อืม พี่คิดดีแล้วล่ะ แอม ช่วยเอารถคันนี้ไปขายให้พี่ทีนะ
เออ จริงสิพี่ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากพบพี่นะ
ตอนนี้พี่ยังไม่อยากเจอใคร แอมช่วยบอกเขาทีนะว่าพี่ไม่ว่าง
แต่เขาบอกว่าฝากนี้มาให้พี่ด้วยนะ เขาบอกว่าในนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้าน เป็นค่าก๋วยเตี๋ยวชามนั้นน่ะเมื่อสามปีที่แล้ว อ๋อ เขาฝากนี้มาให้ด้วยนะพี่
เอ่อ คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเงินนี้มันเยอะเกินไป ฉันคงรับไว้ไม่ได้แล้วค่ะ
มันไม่เยอะเกินไปหรอกครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่พี่เคยช่วยผมไว้ ทั้งที่ในตอนนั้นร้านของพี่เองก็ขายไม่ค่อยดี แต่พี่ก็ยังเลือกที่ช่วยผม พี่เก็บเงินนี้ไว้เถอะนะครับ
แต่ว่า
ถ้าเทียบกับรสชาติก๋วยเตี๋ยวในวันนั้น เงินแค่นี้มันไม่เยอะเกินไปหรอกครับ อีกอย่างผมได้ข่าวมาว่าตอนนี้แม่ของเจ๊กำลังป่วยหนัก ต้องการใช้เงินรักษาจำนวนมาก เจ๊เก็บเงินนี้ไว้เถอะนะครับ ถือซะว่าผมลงทุนให้เจ๊ได้เปิดร้านต่อ เพื่อที่จะได้เป็นแสงสว่างให้คนที่ไร้บ้าน คนที่เขาทุกข์ยากได้มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินไงครับ <laughs>